ภายในเดือนกันยายนนี้ เรื่องใดที่โดดเด่นที่คุณกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิต ในสามกองนี้จะมีกองของการงานการเงินความรักนะคะ อยากจะให้ทุกๆท่านเลือกกองที่รู้สึกถูกใจนะคะ ตั้งแต่ที่คุณเห็นว่าอยากจะได้กองไหนนะ แม่หมอจะสับไพ่นะคะ แม่หมอแยกไพ่ชุดของ ยิปซีนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ถูกออกแบบมาเฉพาะของแม่หมอเป็นไพ่มนตราพญาผึ้ง แม่หมอจะแยกไพ่ออกเป็นชุดของไม้เท้าก็เปรียบเสมือนการงาน ถ้วยเปรียบเสมือนกับความรัก เหรียญเปรียบเสมือนกับการเงินนะคะ ถ้าเกิดใครที่เปิดได้ก็คือสิ่งที่แม่หมอบอกอาจจะเป็นสิ่งที่กำลังสะท้อนมาที่คุณว่าภายในเดือนกันยานี้เรื่องที่โดดเด่นที่สุดของคุณจะมีเรื่องงานเงินความรัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพลังของคุณว่าพลังจิตของคุณรู้สึกปรารถนาที่อยากจะได้กองไหน และนี่ก็คือจิตที่คุณกำลังมุ่งมั่นสื่อออกไปว่าคุณกำลังได้รับการดึงดูดของเรื่องเรื่องนี้ และเรื่องที่กำลังมาเกิดขึ้นจากการเปิดไพ่ของแม่หมอ ก็ถือว่าถ้าเป็นเรื่องดีไพ่ออกมาดี ก็เป็นเสียงสะท้อนของจักรวาลที่กำลังดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในเรื่องเรื่องนั้น หรือถ้าเป็นไพ่ที่อาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นการแนะนำเพื่อให้คุณได้เฝ้าระวัง หรือเป็นการแก้ไขปรับตัวก่อนที่มันจะเกิด หรืออาจจะเกิดไปแล้วก็เป็นวิธีการแก้ละกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะสะท้อนออกมานะคะอ่ะตอนนี้ขอให้คุณน้อมรับคำทำนาย น้อมจิต ตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งที่คุณต้องการอยากจะเชื่อมโยง แต่คุณไม่ต้องตั้งจิตอธิษฐานนะว่าคุณอยากจะรู้เรื่องอะไรนะ ไม่ต้องแบบว่าเฉพาะเจาะจงนะ แค่ปล่อยใจให้สบายว่า ตอนนี้อยากจะน้อมพลังของไพ่เพื่อเชื่อมโยงว่าไพ่ต้องการอยากจะสื่อสารอะไรกับเรื่องที่โดดเด่นในเดือนกันยายนนี้ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วคุณก็เลือกกองที่หนึ่งหรือกองที่สองหรือกองที่สามอ่ะวันนี้แม่หมอให้คุณตั้งจิตนะคะ บอกชื่อนามสกุล ข้าพเจ้า ชื่อนี้ต้องการที่อยากจะรับรู้กับพลังงานของไพ่ของแม่หมอว่าเสียงสะท้อนจากไพ่ต้องการอยากจะสื่ออะไรกับข้าพเจ้า แล้วคุณก็นิ่งสักพักเลือกกอง ตอนนี้คุณตั้งจิตอธิษฐานและเลือกนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะนิ่งสงบให้คุณประมาณ สามวินาที เริ่มค่ะ ตอนนี้คุณได้เลือกกองที่คุณต้องการแล้วนะ ถ้าใครเลือกกองที่หนึ่งมาดูนะว่ากองที่หนึ่งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งกำลังมาบอกคุณว่า เดือนกันยายนนี้เป็นเรื่องที่โดดเด่นในตัวคุณ โอ้โห ถ้วยเปรียบเสมือนกับ ความรักความปรารถนาที่คุณต้องการ เดือนนี้ขอให้คุณจงฮึดหน่อยนะคะ อะไรที่เข้ามาในชีวิตของคุณ หรือแม้กระทั่งเสียงสะท้อนจากภายใน หรือใครที่กำลังมาบอกกล่าวคุณ มาแนะนำไกด์ไลน์ หรือมา เปิดโอกาสอะไรบางอย่างให้คุณนะคะ คุณอย่าเพิ่งไปปฏิเสธ หรือ หรืออย่าแบบอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องกวนใจมาให้คุณได้คิด ได้รู้สึกกระทบจิตกระทบใจ มันน่าเบื่อน่าเซ็งจังเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแค่น้อมรับได้รู้ได้เห็นนะ เขาเรียกว่าไพ่อยากจะให้คุณได้รู้ได้เห็น เพื่อที่จะสะท้อนจากตัวตนของคุณว่า เรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องที่คุณกำลังเกิดขึ้น อย่าลืมนะคะ เวลาเรื่องอะไรที่มากระทบจิตกระทบใจเราบ่อยๆ ทำให้เราอาจจะเกิดความหงุดหงิดน่ารำคาญ นั่นแสดงว่าจักรวาลกำลังบอกว่า เสียงสะท้อนจากภายในคุณจะต้องเป็นคนที่ฟังให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่เด็กที่กำลังนั่งเซ็งๆอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยค่ะ คือเปรียบเสมือนกับตัวคุณตอนนี้อาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย หรือเกิดเซ็ง หรือภาวะของการที่ ไม่ได้สิ่งที่ถูกใจหรือรู้สึกไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณเองหรือคนที่เข้ามาในจิตใจของคุณ ขอให้จงจัดการพลังงานนี้นะคะ พลังงานนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะ ใช้วิธีการ นั่งสมาธินะคะ เพราะว่าไพ่หมายว่าอยากให้คุณนั่งสมาธิในช่วงแบบว่าที่ไม่ไม่ได้เป็นช่วงกลางคืนนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ไม่ได้เป็นกลางคืนนะ ไพ่ใบนี้เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพักร่างของคุณนะ คุณอยากจะรู้สึกว่าขอให้ฉันแบบได้พัก ถามใจตัวเองก่อนว่าตอนนี้เสียงสะท้อนจากภายในอะไรกันแน่ ที่ฉันยังไม่พอใจกับชีวิตของฉัน นี่เป็นการเตือนนะ แม่หมอกำลังบอกว่าไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับการเตือนเล็กๆจากคุณ แล้วคุณจะรู้ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณต้องการอะไรกันแน่ แล้วจักรวาลก็จะสะท้อนมาให้คุณ ขอให้คุณจงหลับตา แล้วเชื่อมต่อกับพลังงานในตัวในใจของคุณ ขอให้ข้าพเจ้าได้รับรู้ถึงพลังงานของภายใต้จิตใต้สำนึกของข้าพเจ้า ว่าลึกๆแล้วข้าพเจ้าต้องการอะไรกันแน่ เพื่อให้ชีวิตของฉันได้เติมเต็มได้รับพลังงานของความรู้สึกที่ต้องการจริงๆ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่จักรวาลกำลังถามคุณนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตนะ อ่ะ นี่ก็คือคนที่เลือกกล่องที่หนึ่งนะ ถ้าใครเลือกกล่องที่สองนะคะ มาดูซิว่าก็เรียกว่าไพ่ถ้วยไปแล้วเนาะ สองกล่องนี้จะเหลือไพ่ไม้เท้ากับ ไพ่เหรียญ อ่ะ มาดูซิ ใครเลือกกล่องที่สองจะเป็นไพ่อะไรนะคะ ชุดนี้จะเป็นไพ่ชุดเหรียญ โอ้โห เขาเรียกว่าพลังงานของคนที่เลือกกองที่สอง คุณอาจจะกำลังรู้สึกดึงดูดเรื่องการเงิน เขาเรียกว่าช่วงเดือนนี้ โอ้โห ฉันไขว่คว้า คิดถึงเรื่องการเงินการทอง ที่ตอนนี้มันเป็นช่วงอนาคตที่คุณกำลังจะเติบโต ในจุดเล็กๆนะแม่หมอกำลังบอกว่าไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยเปรียบเสมือนคุณมองเห็นโอกาสการเติบโตในเรื่องเส้นทางการเงินของคุณแล้วแหละตอนนี้ไพ่กำลังมาบอกว่าเส้นทางการเงินของคุณน่ะขอให้คุณจงเก็บเล็กผสมน้อยนะคือแม่หมอกำลังบอกว่าไม่ว่าคุณจะมีมากหรือมีน้อยขอให้เก็บเพราะว่าเหรียญเนี่ยเปรียบเสมือนกับคุณค่าในมือของคุณ คุณจะต้องเก็บเหรียญของคุณหยอดกระปุกก็ได้นะคะไม่ต้องเป็นแบงก์ก็ได้หรือถ้าเกิดใครสะดวกเป็นแบงก์วันไหนอยากจะหยอดแบงก์ก็หยอดนะเพราะว่าไพ่เหรียญเขาเหมือนกับว่าตอนนี้ละค่ะคุณกำลังทำตามไพ่เป็นการเสริมดวงเพื่อที่จะให้คุณเติมพลังงานของการเงินของคุณใส่ไว้ในกระปุกด้วยมือของคุณนะอย่าใช้มือคนอื่นนะเพราะไพ่ใบนี้ต้องเป็นมือของคุณนะคะเป็นมือขวาก็ได้นะคะมือขวาหรือมือซ้ายก็ได้นะคะ ก็เป็นมือที่คุณถนัดก็ได้นะคะเนี่ยแล้วคุณก็หยอดไปขอให้เมล็ดพันธุ์ทางการเงินนี้จงปลูกเป็นต้นการเงินการทองให้ได้เติบโตงอกเงยนะคะนี่คือเป็นพลังงานที่คุณกำลังเติมพลังการเงินของคุณเป็นการเสริมดวงนะแม่หมอกำลังบอกว่าเป็นการเสริมดวงแล้วสิ่งที่คุณอาจจะไม่คาดคิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆการเก็บเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้คุณได้รับรู้ถึงพลังคุณค่าทางใจและเนี่ยแหละค่ะคุณจะเริ่มมีวิสัยทัศน์ที่มองการไกลของเส้นทางการเงินหรืออาจจะเริ่ม ตั้งใจในการจัดการเปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิตในเรื่องการใช้เงินละคุณจะเป็นคนที่เริ่มกลับมาในแง่ของการทบทวนเรื่องการเงินและบอกได้เลยนะการเงินคุณจะดีขึ้นจากการจัดการการเงินเพียงเล็กๆน้อยๆของคุณเนี่ยแหละค่ะขอให้คุณจงเชื่อพลังงานนะ คนที่เลือกกองที่สองก็ในเรื่องการเงินเก็บเงินเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นการสร้างพลังการเงินของคุณให้เป็นเม็ดเงินที่จะงอกเงยนะะตอนนี้ก็เหลือไพ่กองที่สามนะคะก็เรียกว่ากองที่สามนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการงานนะหากใครที่เลือกกองที่สามน่าจะดึงดูดเรื่องเกี่ยวกับการงานมาดูซิการงานในเดือนกันยายนนี้จะเป็นสิ่งที่โดดเด่นในด้านใดนะคะ โอ้โห อ่ะเอาง่ายๆนะ เดือนนี้กันยาใช่ไหมกันยาก็เดือนเก้าไพ่สามไม้เท้าเปรียบเสมือนกับว่า สิ้นปีนี้ ช่วงธันวาเนี้ย แม่หมอกำลังมองเห็นจากไพ่นะไม่ว่าคุณจะกำลังรอคอยในเรื่องเกี่ยวกับผลตอบแทนหรือกำลังรอคอยในเรื่องโอกาสจังหวะชีวิตหรือในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการที่คุณกำลังอยากจะสร้างอนาคตเติบโตในแง่ของการต่อยอดกิจการการงานของคุณแม่หมอว่าเถอะปลายปีนี้ การอดทนเฝ้ารอการที่คุณ ปลุกพลังใจของคุณในช่วงแต่ต้นปีกลางปีอาจจะมีท้อบ้างเหนื่อยบ้างทุกข์บ้างแต่แม่หมอบอกได้เลยว่า คุณจะหายเหนื่อยแน่นอนนะคะ คุณจะหายเหนื่อยแน่นอน คุณจะ รู้สึกว่าตอนนี้ฉันเริ่มเห็นอนาคตที่จะเข้ามาในเรื่องการงานที่จะหลั่งไหลเข้ามาแล้วแหละ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นและยืนหยัดในสิ่งที่คุณทำนะคะ แม่หมอเลยนะภายในสิ้นปีนี้ค่ะ คุณจะมีเรื่องดีๆในเรื่องการเงินที่จะดึงดูดเข้ามา ไม่ว่าจะการเงินภายในประเทศหรือต่างประเทศ หรือกำลังต้องการอยากจะสร้างกิจการหรือวางแผนส่งออก หรือกำลังจะทำอะไรเกี่ยวกับทางด้านการงานของคุณเนี่ยค่ะ คุณจะได้รับการโปรโมท คุณจะได้รับการเตือนจากจักรวาลว่าตอนนี้คุณกำลังเติบโต คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่คุณรอคอย คุณจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ไม่มีใครหรอกค่ะที่เหนื่อยและไม่สำเร็จ ถ้าคุณไม่ท้อซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่จงบอกว่ายืนหยัดกับสิ่งที่คุณทำ คุณสำเร็จแน่นอน นี่ก็คือเป็นไพ่พลังงานนะ ขอให้คนที่ เลือกทั้งสามกองนี้ ขอให้คุณโชคดี แล้วก็ปรับ กับสิ่งที่แม่หมอแนะนำในเรื่องการเสริมดวง หรือในเรื่องของการ รู้ในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของคุณ หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังรอคอยความสำเร็จรอคอยผลตอบแทนอะไรบางอย่าง คุณจะได้รับ สิ่งดีงามแน่นอนนะคะนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็มาติดตามคลิปของแม่หมอกันอีกเรื่อยๆนะคะ